สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ ครับผม วันนี้เป็นวันที่อากาศค่อนข้างจะเหมือนจะดีครับ ไม่ใช่จริงๆผมตื่นแต่เช้าแล้วฮะแต่คราวนี้จะจะจะใช้คำว่าตื่นเลยเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับครับหลับๆตื่นๆก็เลยสภาพที่เห็นนะครับโทรมๆหน่อยนึงหน้าตาหมองคล้ำหน่อยหนึ่งครับนอนไม่เต็มอิ่มครับ ก็เลยอันนี้หน่อย จริงๆตั้งใจจะมาแต่เช้าแล้วครับพอดีกินข้าวกินอะไรหกโมงกว่าหกโมงเช้า ก็เลยรอเวลานิดนึงก็ถือว่าเป็นบ่นบ่นบ่นตั้งแต่หัวเรื่องเลยครับ คือรอเวลาคือประมาณว่าจะไปซื้อถังน้ำกับสายยางครับกันพลาดก็วันนี้ก็เอาสายยางมาแล้วก็ซื้อมาเพิ่มด้วย ก็ประเด็นก็คือรอไทยวัสดุเปิดเจ็ดโมงก็ไปเดินเลือกซื้อของหยิบผิดครับ หยิบผิด จริงๆจะตั้งใจซื้อสองม้วนเหมือนกันแต่คราวนี้ซื้อผิดม้วนก็เลยต้องเสียเวลาเดินไปเดินกลับนิดหน่อย ก็จะประมาณนี้ครับผมก็ขับรถมาค่อนข้างโล่งครับ วันนี้ตอนแรกเมื่อเช้าเห็นหมอกลงกะว่าจะมาถ่ายรูปแบบอืมบรรยากาศดีๆค่อยอะไรเงี้ยประเด็นวันนี้คือตอนแรกคือผมตั้งใจว่าจะมาขุดหลุมปลูกกล้วยครับแต่คราวนี้พอเห็นหญ้าผมจริงๆผมเดินผมมาถึงตั้งสักสักสักพักใหญ่ๆแล้วครับผมก็เดี๋ยวชุดยังไม่ได้เปลี่ยนเลยก็เดินไปด้านหลังไปดูว่าต้นไม้อยู่รอดไหมอะไรไหมไปดูน้ำหยดทำงานหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงประมาณนี้ครับก็ไปดูก็ต้นไม้ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยเกือบทุกต้นครับต้องรอลุ้นลุ้นลุ้นอีกทีนึงครับผมก็อย่างน้อยก็เป็นเดือนนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดหรือว่าจะอะไรหรือไม่ยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงประเด็นวันนี้คือผมซื้อถังน้ำมาสองถังครับเป็นถังเก้าสิบสี่ลิตรก็น่าจะไซส์เท่าๆกันนี่แหละครับก็เดี๋ยวคงจะเอาไปวางไว้ฝั่งนู้นอีกถังนึงเอาไปวางไว้ตรงแถวๆนี้ฝั่งไอ้ฝั่งนู้นสองถังอาจจะเป็นวางสองถังครับเพราะว่าผมตั้งใจว่ากะว่าจะสูบน้ำแล้วก็อ่ารดน้ำใกล้ๆแต่ประเด็นตอนนี้คือประเด็นคือมาแล้วหงุดหงิดครับเรื่องหญ้าค่อนข้างจะเยอะมากจะตัดหญ้าก็อย่างที่บอกครับผมตอนนี้คือมันมันเป็นหน้าแล้งดินมันแห้งและคราวนี้ อ่าลมมันชอบพัดไปทางบ้าน บ้านทางบ้านลุงบ้านป้าฝั่งนู้นกับบ้านข้างๆเนี่ยครับ ไอ้ถ้าเกิดพัดไปทางด้านหลังผมเนี่ยผมจะไม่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 บ่นสักคำเลย ก็เลย หาเรื่องครับเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวจะไปถางหญ้าก็เดี๋ยวเอาเอาเอา เอาจอบเนี่ยแหละครับไปถางถางหญ้าเป็นแนวๆไว้ก่อนคือจริงๆประเด็นคือจะมาขุดหลุมปลูกกล้วยครับผมสั่งกล้วยไป ประมาณยี่สิบหน่อครับก็คืออย่างละห้าหน่อ ก็มีประมาณสี่สายพันธุ์ครับก็คือผมสั่งกล้วยหอมเขียว กล้วยหอมทองกล้วยไข่เกษตรแล้วก็ กล้วยน้ำว้าปากช่องครับแล้วก็ส่วนไอ้กล้วยน้ำว้าที่เราเห็นที่เห็นด้านหลังเนี่ย ไอ้ไอ้นี่ด้านหลังนี่คือจะเป็นกล้วยเอ่อเล็บมือนางครับเอามาแล้วไม่ยอมไม่โตไม่ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับผมใส่ปุ๋ยก็แล้วคุมดินก็แล้วให้น้ำก็แล้ว ก็จะประมาณนี้ก็เนี่ยครับบรรยากาศข้างๆบ้านก็ป้องแป้งป้องแป้งอันนี้ก็ขัดเขาอิจฉาเขาครับอย่างที่บอกเขาทำบ้านอยู่ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ลองดูก่อนเพราะว่าจริงๆตั้งใจมาก็คืออย่างที่ว่าครับมาสูบน้ำเข้าถังก่อนเพราะว่าน้ำตอนนี้ไม่มีเลย แล้วก็ดูสังเกตจากน้ำด้านหลังของผมก็ ค่อนข้างลดระดับลงไปค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าน้ำมันจะเสียไม่เสียก็คือมันเป็นฝ้าเป็นอะไรอยู่ ก็อย่างที่บอกครับก็ เดี๋ยวอาจจะเอาไอ้กระถางแตกไปวางฝั่งนู้นแล้วก็ค่อยไปดูดน้ำตรงฝั่งตรงตรงไผ่ฝั่งนู้นนะครับผมแหวกแหวกไว้อยู่ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ก็ วันนี้ก็คง ขอดูก่อนแล้วกันครับว่าจะทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหนก็จริงๆเอ่อยังพูดไม่จบต้นไม้ ต้นมะขามที่ขุดไว้ฝั่งฝั่งนี้ สรุปแล้วก็มีรอดอยู่สองต้นอาจจะตายอีกสองต้นสามต้นสี่ต้นครับมีทั้งหมดหกต้น น่าจะรอดแค่สองแต่ ขอดูก่อนครับก็ตอนนี้ พอดีน้องที่ออฟฟิศเขาเปิดรูปน้องที่โอนเอาที่เอาต้นไผ่กอนี้มาให้ ก็เลยฝากถามไปว่า เป็นไผ่พันธุ์อะไรสุดสุดท้ายไม่ใช่ไผ่ซางมนครับ น่าจะเป็นไผ่บงไผ่บงหวานหรือไผ่อะไรสักอย่างนี่แหละครับลำอยู่ลำอยู่แค่นี้ ผมก็ไปปักไว้ซะเยอะเลยก็เหมือนที่บอกคลิปที่แล้วครับก่อนกลับบ้านก็อย่าหาทำครับ ปักไปทั่วครับก็ยังไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดจะติดหรือไม่ติดหรืออะไรยังไง ก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวคงเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ ก็จริงๆเดี๋ยวต่อประเด็นก่อนคือจริงๆต้นมะขามที่ผมขุดไว้ ก็ดูแล้วแนวโน้มอาจจะหาไม้ไม้ใหญ่ไม้ป่ามาปลูกครับก็ตอนนี้ก็ดูดูไว้ก็คงจะเป็น ไม้ยางนาครับ ก็ดูก่อน ยางนา สักไหม ไม่เอาจะเอาแต่ยางนาครับก็เดี๋ยวคงหากล้วยหาอะไรมาปลูกเป็นแนวๆให้มันเยอะๆไว้ก่อนครับ ก็คงจะ คงจะปลูกระยะเท่ากับแนวรั้วเลยครับผมตรงตรงฝั่งแนวนู้น ก็เดี๋ยวคงไปถากหญ้าถากอะไรแล้วก็ลองดูก่อนว่าถากได้เยอะมากน้อยขนาดไหน ประเด็นก็เดี๋ยวก็คงเอา ถังน้ำลงก่อนแล้วก็สูบน้ำไหมเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีครับผม ก็ ต้นเรื่องก็คงจะมีประมาณนี้ครับ ก็ตัวแรกก็เห็นโควิดระบาดก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะให้ข้ามมาหรือเปล่าแล้วเอ๊ะเราเขาจะตรวจไหมอะไรเงี้ยต้องมีใบอะไรหรือเปล่า ผมก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเราก็ไม่ได้มีอะไร ก็ว่าจะลงแอปไทยชนงชนะอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผมตอนนี้ก็ รำคาญติดอยู่เรื่องเดียวเรื่องหญ้าเนี่ยแหละครับ ก็ถ้าเกิดถากก็เหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเกิดเอาหญ้ามาก็เกรงเอาเครื่องตัดหญ้ามาก็เกรงใจเขา ก็ลองดูครับก็คงจะไปถากๆอยู่ฝั่งนู้นขำๆออกแรง ออกกำลังกายไปในตัวครับผม ก็โอเคตอนนี้เก้าโมงกว่าละเก้าโมงสิบละครับ ไม่พูดมากเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็เดี๋ยวอาจจะ กำลังคิดอยู่ครับว่าจะสูบน้ำก่อนดีไหมหรือว่า จะ อะไรยังไงดีก่อนก็ เดี๋ยวคงต้องขนถังขนอะไรลงก่อนแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวลองสูบน้ำใกล้ๆนี้ก่อนลองดูก่อนแล้วกันว่าอะไรยังไง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม โอเค ก็เดี๋ยวขอทำอะไรสักครู่ก่อน ก็เดี๋ยวทำอะไรไปเดี๋ยวก็ยังไงเดี๋ยวก็บอกอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันครับ เดี๋ยวทำอะไรก็เดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆครับผมคงเป็นคลิปไม่ยาวมาก โอเคครับผม เดี๋ยวว่ากันครับขอเตรียมเตรียมเนื้อเตรียมตัวเดี๋ยว มาเริ่มกันครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผม เตรียมตัว อะไรเรียบร้อยแล้วครับผม เปลี่ยนแผนนิดนึงครับเปลี่ยนแผนกระทันหันครับผมเพราะว่าไอ้จุดที่ตรง ที่เคยทำแหวกไว้ ปรากฏว่าเกิดปัญหาครับผม สายไฟยาวไม่พอครับเมื่อกี้เอาจน รถเลื่อนไปถึงด้านนู้นเลย ก็ ไม่ได้ครับ ก็สุดท้ายก็เลยต้องเปลี่ยนก็อุตส่าห์ เอาสายยางมา ต่อเตรียมไว้ละผมซื้อมายี่สิบเมตร ก็กะว่าเดินลากยาวๆลดๆไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็เอาตาม เอาตามเท่าที่ได้ครับสุดท้ายก็ก็ต้องไปเอาตรงที่เดิมครับตรงฝั่งข้างตรงตรงนู้นเลื่อนรถไปละจอดรอไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็คงอาศัยแบตจากแบตเตอรี่จากรถยนต์ไปก่อน ส่วนโซลาร์เซลล์หรืออะอะไรยังไงที่ว่าจะทำ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ ก็วันนี้อาจจะเปลี่ยนแผนนิดๆหน่อยๆอาจจะขุดไหมหรืออาจจะไม่ได้ขุดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้ก็คือ ผมอยากรดน้ำต้นไม้ให้มันเสร็จก่อนครับประมาณสักสิบโมงไม่เกินสิบโมงครึ่ง เพราะว่า ผมไม่อยากรดน้ำตอนบ่ายๆสายๆครับผมกลัวต้นไม้มันตาย ก็คงจะประมาณนี้ ก็เตรียมของอะไรไปเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวคงจะเก็บขวดอะไรบางส่วน ลองเช็คขวดบางส่วนก็คืออย่างที่บอกมันจะมีฝาที่ผมเก็บไว้จะทำจะทำผมจะมาทำน้ำหยดเพิ่ม ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับก็คงจะเก็บเศษขยงเศษขยะอะไรกลับไปทิ้งบ้าง ก็คงจะประมาณนี้ครับผมคลิปแรกของวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรก็คือตอนนี้ก็บ่นไปไปเรื่อยอะไรไปเรื่อยแล้วก็เตรียมตัว ก็เอาถังมาวางเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวคงยกถังไปวางใต้ต้นไผ่ฝั่งนู้นอีกถังหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปสูบน้ำฝั่งนู้นกันครับแล้วก็เดี๋ยวลากน้ำรถ ลากสายรดน้ำฝั่งนู้นเลย ก็เดี๋ยวคงหา อ่า หาเขาเรียกอะไร ตัวกระถางกระถางแตกๆเดี๋ยวผมจะไปหย่อนลงตรงนู้นครับน่าจะน่าจะถึง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับคงจะอาศัยลากแล้วก็ลดน้ำยาวไปฝั่งนู้นเลยแต่คงจะลดฝั่งนี้ก่อน แต่คงก่อนลดเดี๋ยวผมคงทำอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนครับผมคงถางหญ้าทาง ทำอะไรนิดๆไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยมารดน้ำกัน ก็คลิปแรกก็คงบ่นให้ฟัง ทำอะไรเตรียมตัวอะไรให้ฟังประมาณนี้ก่อนครับ โอเคครับก็คงที่แรกก็คงมีประมาณเนี้ยเมื่อกี้ก็เดินเดินเดินเอามือถอนหญ้าถอนอะไรไปเรื่อยอยู่ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยว ขอลองดูอะไรไปเรื่อยก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวก็คงกลับมา รดน้ำในคลิปถัดไปสูบน้ำเข้าถัง ก็คงจะสูบน้ำลดไปก่อนกะว่าให้น้ำมันใสก่อนแล้วค่อยเอาสูบลงลงถังครับผม ว่าเดี๋ยวเป็นตะกอนเป็นขี้ตะกันอะไรเต็มเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ โอเค ก็คลิปแรกของวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวคลิปที่สองคลิปถัดไปจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูครับกันครับก็คงไม่ไหวสูบน้ำกับรดน้ำครับก็อาจจะไป รดน้ำฝั่งนี้กับ รดน้ำฝั่งนู้นครับผม โอเคครับ จบคลิปแรกเพียงเท่านี้ครับผมตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบสอง ครับเดี๋ยวมันจะเลทไปกว่านี้ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม